สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับจากกรณีกองกำลังแยกดินแดนโคโซโวที่สหรัฐแล้วก็องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้นั้นให้การสนับสนุนประกาศยกเลิกหนังสือเดินทางและใบขับขี่ของชาวเซอร์เบียที่อาศัยอยู่ในดินแดนโคโซโวและหากว่าชาวเซอร์เบียจะผ่านแดนเข้าเขตโคโซโวต้องทำเอกสารหนังสือเดินทางจึงเกิดการประท้วงและยิงกันกับกองกำลัง ของ ทางด้านเซอร์เบียนะครับทางการเซอร์เบียประกาศว่าจะดำเนินคดีแล้วก็ปราบปรามลงโทษกลุ่มติดอาวุธในโคโซโว โดยมีการส่งกองทัพเซอร์เบียไปประชิดชายแดนส่วนตำรวจแอลเบเนียรวมตัวกันทางตอนเหนือของโคโซโวชาวเซิร์ฟได้สร้างเครื่องกีดขวางในโคโซโวเพื่อป้องกันกลุ่มติดอาวุธชาวแอลเบเนียในขณะที่ทหารของนาโต้เนี่ยครับพร้อมที่จะตอบโต้เซอร์เบียหากเกิดผู้นำเซอร์เบียประกาศสงครามต่อโคโซโวนะครับประธานาธิบดีอเล็กซานดาวูซิชผู้นำของเซอร์เบียออกแถลงการผ่านทางสถานีโทรทัศน์แห่งชาติถึงกรณีเหตุการณ์อันร้อนแรงระหว่างกองทัพเซอร์เบียปะทะกับกองกำลังโคโซโวโดยระบุในช่วงหนึ่งว่า ชาวเซิร์ฟในโคโซโวและ เมโทฮิจาไม่ควรยอมจำนนต่อการยั่วยุผู้แทนของประเทศขนาดใหญ่อย่างที่ยอมรับโคโซโวอย่างน้อยควรดูแลกฎหมายระหว่างประเทศอย่าปล่อยให้ผู้ป่วยจากพริสตินาก่อให้เกิดความขัดแย้งเซอร์เบียจะสวดภาวนาเพื่อสันติภาพแต่การข่มเหงยังคงดำเนินต่อไปเซอร์เบียจะประกาศสงครามเต็มรูปแบบต่อโคโซโวและเซอร์เบียก็จะเอาชัยชนะกลับคืนมา ขณะเดียวกันรัฐบาลของรัสเซียนั้นเนี่ยครับล่าสุดมีความเคลื่อนไหวกำลังพิจารณาขั้นตอนเตรียมการจัดส่งอาวุธให้กับทางด้านเซอร์เบียซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันนั้นเซอร์เบียก็เป็นพันธมิตรหลักของรัสเซียเพื่อใช้ตอบโต้กองกำลังของนาโต้ เค เอฟ โอ อาร์ เพื่อเป็นการตอกย้ำถึงกรณีสหรัฐและก็ชาติตะวันตกสนับสนุนอาวุธเนี่ยนะครับให้กับยูเครนก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามเซอร์เบียเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในยุโรปที่ไม่ได้กำหนดมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียที่มีปฏิบัติการทางทหารในยูเครนซึ่งสหภาพยุโรปเรียกร้องหลายครั้งให้ออกมาตรการที่สอดคล้องกับประเทศอื่นๆในกลุ่มโดยเฉพาะมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียซึ่งประธานาธิบดีอเล็กซานดราวูซิชผู้นำของเซอร์เบียก็บอกว่าเซอร์เบียจะไม่ปฏิบัติตามมติของสหภาพยุโรปโดยไม่สูญเสียความสัมพันธ์กับทางด้านรัสเซียอย่างเด็ดขาดนะครับแล้วก็นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ทางด้านรัสเซียนั้นก็กำลังพิจารณานะครับในการที่จะส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยให้กับทางด้านกองทัพเซอร์เบียในการที่จะสู้กับกองกำลังของโคโซโวแล้วก็กองกำลังของนาโต้นะครับที่หนุนหลังโคโซโวให้ทำการในการแยกแผ่นดินออกจากทางด้านเซอร์เบียนั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่หลายฝ่ายนั้นจับตามองว่ามันจะเป็นเหตุการณ์นำไปสู่การปะทุเกิดสงครามบานปลายในยุโรปหรือไม่นี่เป็นเรื่องราวที่ช่อง THA Internews นั้นได้เกาะติดแล้วก็นำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงนี้ครับ